เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะพานั่งรถใหม่หน่อยนะครับ อ่าไปถามความรู้สึกหน่อย เป็นยังไง วิ่งงานวันแรก ลงตัวหรือยัง เหมือนจะหิวจาระบีหน่อยนะ มา โอ้โห ไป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  ไล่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  โอ้ไอ้กรุ๊บเลย คันนี้น่าจะอยู่ยาวกับทีมงานโทรหนึ่งนะ โอ้ยเอาลงเหอะ สวัสดีครับเอาลง มันมันไม่มีทางหนืดเลยเนี่ย ฮะ ฮะ ตามอยู่บ่ อุ้ยไม่ตามหรอก เอาลงสวยๆหน่อยแหมถ่ายรูป <laughs> นั่งด้วยนั่งด้วย จริงๆมันมันเป็นไฮเทคนะมันไม่ใช่สมอนะไอปีกนกนะ เดี๋ยวไปถามหน่อยหมดไปเท่าไหร่ ขออนุญาตละ มันสีอะไรวะนี่อู้ภายในไหม
ปิดแรงหน่อย
ขอนั่งด้วย
ปิดแรงหน่อยนะพี่
ฮะ
ต้องดึงแรงหน่อย
ต้องดึงแรงๆโอ้มันเป็นสเต็ปของฮีโน่
ใช่ นั่นแหละแน่นแล้วนั่นแหละแน่นแล้วพี่
ได้ยัง ได้แล้วเหรอ
ใช่
โอ้คนขับนี่
ถ้า ถ้าปิดค่อยมันไม่เข้า
อ๋อมันไม่เข้า โอ้ ภายในทำอยู่ไหนนี่
อยู่ชุมพลบุรี
ชุมพล ช่างอะไร
ช่างบรรเลง บรรเลงบอก
โอ้ หมดเท่าไหร่ วี ไอ พี นี่
สองหมื่นกว่ามั้งพี่
สองหมื่นกว่า อู้ใหม่หมดเลยอ่ะนี่ อันนี้ก็ปิดหมดเลยเนาะ
ใช่
อู้ ดูครับ อันนี้อะไรไฟอะไรนะ
ไฟเอาไว้เปิดส่องเลย
อ๋อ
ผมเอามาเคลียร์ปิดแต่นั่นเคลียร์ปิดกระจก
อืม
กระจกมันไหล เวลากระแทก
สองหมื่นกว่าเหรอ
ยังไม่แน่นมั้งพี่เสียงประตูยังกึกกักกึกกักอยู่
ยังไม่แน่นเหรอ อืมสวยอยู่ นี่ ตรงนี้ดำคาดดำตรงกลางนะครับ โอ้สวย ไปกี่เที่ยวแล้วนี่
ไม่รู้พี่ไม่ได้ทำมา
ไม่ได้นับเลย อ๋อนี่มาอย่างนี้เหรอ หรือว่าทำใหม่
หูใหม่พี่
อ๋อนี่หุ้มเหรอ
ใช่
อ๋อ
พี่ต้องปิดใหม่มั้งประตูเพราะว่ามันยังไม่แน่น
ต้องปิดใหม่เหรอเดี๋ยวถึงลาดยางก่อนไหมหรือว่าเดี๋ยวมันฝุ่นเข้า
ได้
อืมฮีโน่เป็นอย่างนี้แหละ ของพี่ฝั่งนู้นก็อู้ ต้องมาทำใหม่เหมือนกันประตูฝั่งนู้นน่ะ
ของพี่มันต้องแก้ บานพับใหม่มั้งบานพับมันฝืด
มันฝืดอะแล้วเวลาเราดึงมาปุ๊บมันหักเลยไหมไอตัว ตัวที่ดึงมันเป็นพลาสติกด้วย
ใช่ แต่นี่ผมมา
ไอ้นั้นหักยัง
ยังไม่หักเลยเพราะว่าผมมาแก้ใหม่แก้ให้มันลื่น
อ๋อ อันนี้วิ่งงานรายวันเหรอหรือว่างานเที่ยว
งานเที่ยว
ฮะงานเที่ยวเหรอ
น่าจะเที่ยวมันเคยเห็นบอก
ว้า นี่ แต่ก่อนขับอยู่ไหนนะดินทองเหรอ
ใช่พี่
ชื่ออะไรนะ
ดอมดอม
ฮะ
ดอม
ดอม นี่แต่ก่อนส่งอะไรมอไซค์ไหมเหรอ
ใช่พี่
เลิกทำแล้ว
เรียบ
อ๋อ คันนี้นี่ทำหมดเท่าไหร่คันนี้
รวมกับแต่งหน้าหมดประมาณเจ็ดแสนกว่า
เจ็ดแสนกว่า
ใช่
ซื้อรถมาเท่าไหร่ซื้อ
ซื้อสี่แสน
ซื้อสี่แสน ทำ
ครับ
กระบะเท่าไหร่
กระบะหมดสองแสนกว่า
กระบะพร้อมสีป่ะ
ไม่กระบะพร้อมไปแปดเลนเนี่ยพี่
สองแสนกว่า โอ้ สีต่างหากอีก
สีต่างหาก
สีเท่าไหร่นี่
สีผมไม่ค่อยแน่ใจวันนั้นพี่ผมจ่ายไปเท่าไหร่
โอ้โห อืม ลงตัวยังนี่ลงตัวยังคันนี้เหลืออะไรฮะ
ยังอยู่
แหนบแหนบ
แหนบลมแหนบเสริมหมดแล้ว
ต้องเสริมไหม เสริมหมดแล้ว
แหนบก็มาจากอู่ไฟใหญ่
เดี๋ยวต้องปิดประตูไหมฮะ
แหนบก็
อืมนี่
แหนบก็มาจากอู่ชายใหญ่อะ
อ๋อแหนบเสริมมาจากอุชัยใหญ่ นี่ตรงนี้ลงเนินเลยครับ
ลงเนินแต่น่ากลัวไงตรงนี้
อันนี้เขียนแบบเสร็จยัง
<laughs> ยังไม่ได้เขียนพี่
อ๋อ เขียนแบบอีกสามหมื่นห้า
ใช่
เบ็ดเสร็จแปดแสน
ประมาณ
ใช่
ประมาณนั้น
โอ้มันก็หมดเยอะเหมือนกันนะ แต่งช่างต่อหมดเท่าไหร่นี่
น่าจะเกือบหมื่นมั้ง
หกหมื่น แต่งกับช่างต่อก็เยอะเหมือนกันนะเนาะ
เยอะพี่ทั้งกันชนผ้าใบ แก๊ปบนหลังคาข้างหน้าชุดหน้า
อืม อืม ไอ้เครื่องคันเครื่องคันนี้แน่นไหม
ผมซื้อ แน่นพี่เครื่องไม่มีไม่มีความแน่น มันก็มีหลวมนิดเดียวตามอายุการใช้งานของมันนะ
เนาะมันก็หลายปีแล้วเนาะ
ใช่
กับรุ่นรถพี่อะไร
ใช่
อืมพอๆกันน่ะเท่ากันนะ
อ่า
ระบบแอร์ยังเหมือนเดิมไหม
มันข้างโน้นมันเย็นพี่ข้างนี้มันไม่เย็น มันลงข้างล่างไม่รู้ท่อแอร์มันเป็นไร
อืม
ไม่ได้รื้อทำใหม่ แต่ฝั่งคนนั่งอ่ะเย็นเจี๊ยบเลย
เออเย็นอยู่นะใครทำให้นี่
ร้านแถว
ช่างโยป่ะ ฮะ
แม่ร้านแถวคาแคร์คาแคร์พี่ชายผม
อ๋ออ๋อ ทำคาแคร์ป่ะคันนี้
ครับ
เจ้าของเจ้าของรถนะ
คาแคร์ด้วยเป็นรถตู้วิ่งนำเที่ยว
สวยอยู่ นอนนี่เลยใช่ไหมนี่
นอนนี่
อยู่กับโทนหนึ่งยาวเลยเหรอ
รุ่นอะไรดีกว่าจะถมไปตรงนั้นเสร็จอ่ะ
เสร็จเลย
ใช่
เยอะไหม
เห็นเขียนเสียตินว่าหกร้อยเที่ยวนะ
หกร้อย
ใช่
อ๋อ พวก พวกเกย์อยู่ยังอยู่ครบไหมพวกเกย์เนี่ยพวกไม่อะ
ครบพี่แต่มันจะรวนเกวัดรอบ
อ๋อ
เกวัดรอบมันรวน
อ่ะ
ของพี่ของพี่ก็ขึ้นน่าจะขึ้น แต่
วัดรอบพี่นะรวนเหมือนกัน
ใช่ รวนอยู่แล้ว
อืม
ผมหาวิธีแก้มันไม่ได้
เปลี่ยนสายใหม่
โอ้ เยอะ
เอ๊ะมันเป็นสายใช่ไหม
มันเป็นอันนั้นพี่เป็น
ฮะ
มันเป็นใช้สัญญาณไฟอะพี่
เอ้ยมันเป็นอะไรวะเออไม่ใช่ไม่ใช่สายวัดใช่ไหม
มันไม่ได้ใช้สายวัด ไม่ใช่สายวัด มันเป็นไฟฟ้าตัวเนี้ยวัดรอบ
ฮะ เหรอ
ใช่ ต้องเคาะเอาล่ะ
อ๋อ เออของพี่ก็เป็น เป็นเหมือนกัน
แต่ไม่อะไรขึ้นปกติ
อืม โอเคน้ำมงน้ำมันขึ้นปกติ
ขึ้นปกติ
ความร้อนขึ้นปกติ
ความร้อนผมยังงงอยู่เลยวิ่งวิ่งมาตั้งนานแล้วขึ้นแค่เนี้ย
อืมโอ้ยอากาศมันเย็นเนาะ วันนี้ไม่มีแดดเลย
กว่ามัน
ขากระจกสามพันกว่า
กระจกเมกาหมดอยู่มันเป็นเสร็จเป็นหมดมันสี่ไอ้ห้าพันกว่า
อืม อันนี้แต่งหมดเป็นแสนเลยเนี่ย นิ่มอยู่
อันนี้ก็ใส่ขาเมื่อวานก็ใส่ขาบอลโหลดมา
ขาเบาะโหลดอีก อืม เกียร์สองดังเหมือนรถพี่เลย
ไม่ของผมดันเกียร์สาม
สามเหรอ
เออเมื่อกี้ผมลงไปสามไงเลยดันขึ้นมาสอง
นี่สามไหมเหรอ
ไม่เมื่อกี้ผมมาเร็วแล้วผมลงสามเมื่อกี้มันเลยดัง
อ๋อ เหมือนกัน สามก็ดังเหมือนกัน
ของพี่เอา power shift ออกก่อน
เอาออกแล้ว
ของผม
เห็นมันช่วยอะไรเลย อืม
ของผมยังไม่เอาออกเลย
เบาไหมล่ะ
แต่มันก็เบาอยู่นะพี่ ยังเข้าง่ายอยู่
แต่มันก็เบาอยู่แต่เอา power shift ออกมันก็แข็งนิดเดียว อืม มันก็ มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแหละ power shift อ่ะ
ผมเห็นทางลงตรงนี้แล้วโหดโหด
อืมสองเหมือนกันต้องชะลอจน เนี่ยนะ กว้างอยู่
สูงไงพี่
สูงแล้วตรงนี้ เอื้อ นี่ถึงที่เทแล้วครับ เทง่ายไหม
เทง่าย
งานฝาย พวงมาลัยหลวมไหม
หลวมนิดนึงลูกหมากหลวมด้วยเออ
อืม ก็ถือว่าเงียบอยู่นะว่านั่งอยู่เนี่ยเงียบอยู่ ยังไม่แบบ มีเสียงดังอะไรมากมาย หุ่นก็ประมาณใหญ่กว่าอีเนี่ยครับหุ่น พอๆกับเสียภาค อันนี้เรารับจ้างขับ หรือยังไง
ครับขับให้พี่เขย
ขับให้พี่เคย มันก็จ้างยังไงนี่
ก็แล้วแต่เขาจะให้อะ
แล้วแต่เขาจะให้
ใช่
อันนี้เป็นกระบอกน้ำหกตันเนาะ
อ๋อ เสียให้เสียตินเอาน้ำมันไฮดรอลิกมาให้มี
อ๋อ น้ำมันขาดเหรอ
น้ำมันขาด
อืม
เจ็บขึ้นเร็วๆแล้วมันก็ดังตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
โอ้ขาดจริงเลยนี่ อันนี้เกียร์ฝากแบบ ยิงลม แบบอันนี้เลยบ่
ยิ่งใหญ่ ครับ
ยิงลมในเกียร์ฝากเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ ใส่ใหม่เหรอหรือว่า ติดมากับรถ
เออ ชายใหญ่ใส่
อ๋อ อ๋อ ตอแกตอแก แจกตัวบ่
สามพี่ สามรวมเครื่องนี้เป็นสาม
สาม
ไอ้ขอฟังสามชาก่อน
โอ้ ใส่ดีเลยแล้วเหรอ โอ้ลมลมหมดแล้ว
ลมจะหมดแล้ว
โอ้ใส่กล่องมาด้วย
ไม่กี่เสียง
มันมีเก้าเสียง
ไหนเป็นแบบไหน
แบบเนี้ย
อ้าวโอ้ดินวล
ครับ
เนี่ย
โอ้อยากใส่กับเขาบอก
โอ้เอา
พันห้าพันห้า
กดค้างไว้บ่
พันห้า
พันห้า
อืม ลมหมดแล้ว
โอ้
ต้องแยกทางต่างหาก
ดินด่วนใส่ยัง
ใส่แล้ว
ฮะ
ใส่แล้ว
คันไหน
มะนาวอ่ะ
บ่
อืม พันห้า
พันห้า
ครับ
แต่ของพี่พจน์มันเป็นของมาเลเนี่ย
ฮะ
ของไออินโดเดี๋ยว
เออแต่ไม่ใช่ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันบ่
เสียงไม่เหมือนกันใช่
ทำไมอ่ะ
มัน คนละอย่างกัน
กี่เที่ยว
สาม
เอาค้างเที่ยวหนึ่ง
อ๋อมีค้างอีก
ตัวอยู่ที่รถ
โอ้
เที่ยงยัง
โกงเขาหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ เที่ยงยัง
กินข้าวอ่ะ
ห้าโมงห้าสิบเจ็ด
โอ้ จอดตอนไหนนี่ บ่ายโมงแล้วมั้งทีมงานนี่นะ อืม
ลมจะหมดแล้ว
ปากเดียวอ่ะ
ครับ ปากคู่
ลมหมดก็ ดีนะมันไม่มีที่ชันครับมันอยู่ทางเรียบๆ
แต่ว่าปั๊มไวคันนี้
ขึ้นไว
เครื่องปั๊มขึ้นไว
ของพี่แป้นเบรกมันรั่วมันขึ้นช้า ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
มันมีวันหนึ่งอะที่ผมตกใจมากที่สุดเลยอยู่ดีๆ ปั๊มลมไม่ขึ้น
อืม แล้วทำไง
แต่ปล่อยมันปั่นปั่นขึ้นพี่แต่มันไม่ตัด
อ๋อมันไม่ตัดมันจะมีตัวตัดอยู่มันต้องตั้ง
เสร็จปั๊บ
ตั้งปอน
เสร็จปั๊บ
ตั้งลม
พอ
ตั้งไว้กี่ปอนด์นี่
ไม่รู้พอช่วงบ่าย ช่วงบ่ายลมตัดปกติเลยอยู่ดีๆก็ตัดปกติ้เฉยเลย
โอ เออเอา เจอกันใหม่ครับวันนี้ก็ bye bye ครับ นิ่มอยู่คันนี้ ให้ดู
โชคยังใหม่พี่มันเลยมี
วีพี โชคยังใหม่ แหนบยังไม่อันนี้เรียกแหนบยังไม่อะไรนะไม่ล้า
ยังไม่ล้า
เออ ถ้าแหนบล้าก็
เด้งเป็นงูเลย
เจอกันใหม่ครับ